สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะ ต้นกันก็มาถึงวัดแล้วนะคะ ก็จะติดตั้งแล้วนะคะ เพราะว่า เราต้องรื้อใส่กล่องแล้วก็เอามาประกอบที่นี่นะคะ ขอบคุณภาษาอังกฤษก็สาธุสาธุเช่นกันนะคะ ดวงพระอาทิตย์รบกวนพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด กระดิ่ง เพื่อไม่พลาดในการรับชมครั้งต่อไปชมคลิป โฆษณา คลิปสั้นคลิปย้อนหลังเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ดาแฟมิลี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อยู่ห่างๆคนอุบลไว้นะ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่า ประมาทนะ ติดตาม นะ ติด มา ติด ปาก ติดกกอกยาวเลยนะอุบล อันตรายมากของ อุบลอันดับ 5ของประเทศนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะอยู่ห่างๆนะคะ มีแต่กลุ่มของเรานะคะ มีแต่กลุ่มยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ข้างในนี้นะคะ ให้หัวใจบวกๆมานะคะ ขอบคุณนะคะดวงพระอาทิตย์ สวัสดีและขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ทุกไลค์ทุกคำทักทาย ทุกกำลังใจ ที่มอบให้แม่ดาแฟมิลี่ค่ะสาธุสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ คุณนวลสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณนวลสตอรี่นะคะ ประกอบไว้นะคะพรุ่งหรือว่าจะถวายวันนี้เลย หรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ ให้ดูภาพไปนะคะเนาะ อันนี้คือต้นผ้าป่าของเรานะคะ แล้วก็จะมีหมายเลขบัญชีวัดนะคะ ที่ FC สนใจอยากจะทำบุญนะคะ
ไปสมัครเลย ยืนที่กัน
คนต้องรู้รู้ละอ่านแก ตอนนั้นหัว ความรู้
ซองของลุงจิมมี่นะคะ ซองของลุงจิมมี่ฝากมากับลุงนะคะ เรา มาแกะดูตอนนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะนะคะ
บ้านนี้ไม่มี200 ล้าน
โอ้200 ล้านบาทสาธุนะคะ โจ้ครับ
200 ล้านบาท
ส่วน ของแม่ดาก็ทำติดตั้งแต่อยู่ที่บ้านลุงแล้วนะคะ เราก็ ทำเท่าที่เราทำได้นะคะเนาะ ถ้า FC ท่านใดสนใจอยากจะทำบุญก็ได้นะคะ ไม่ได้มาด้วยตัวเองก็โอนเข้าบัญชีเลยนะคะ โอนเข้าบัญชีวัดแต่ว่า แม่ดาจำไม่ได้แล้วนะคะ
จะใส่น้ำเย็นมาเลย พี่
โอ้
ทางมารอบนี้มา
ช่างเป็นอะไร
พ่อล้อแข่งข้างลุงก็ ไลฟ์สดแล้ว
เป็นคนตู้ผมครับ
ไม่ต้องนั่งเลยสมาร์ทนะ
รถมาเสียครับถ้าใส่มา
แล้วจอดไว้ไหนพี่จอด
จอดที่ของผม
อ๋อมันเสียเหรอ
แอร์เสียครับ
แอร์เสีย
รถกี่ได้
ก็ไปติดแอร์อีเลย
ลูกเสือแล้ว
ติดแอร์อีใส่ โอ๊ต
ครับ
วันนั้นเราก็ไปส่งแล้วนะเองเคาะสองทีพึ่งมา
พอสองที ติดครับในทะเลมันเพราะแล้วมันไม่ถึงแล้ว
ถ้าติด air condition มันก็จะเสียถ้าติดแอร์อีมันเสีย มันเป็นอะไรด้วยครับ นี่ไง ป้านี่เป็นอะไรด้วย
โอ้ติดแอร์กี่
ให้ดูภาพรอบๆวัดนะคะ สวยมากนะคะ
วันนี้พอแล้วลูกสาว ส่วนมอกัน
นอนนี่แหละลมๆมาเลย เอาขาไขว้มาเลยเนาะ
วัดสวยมากนะคะ
หนาวก็ หนาวลมหลงฟ้า
ที่นอนของปอ
นี่นะคะวัดสวยมากเลยนะคะ
ถ้าเกิดหนาว
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้
หนาวอะไรบ้างไหม
หนาวใจหนาว
นะคะ อืม
แล้วก็ส่งสายตาไปหา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
อันนี้อยู่ที่